อือฮึ
เล่นที่ไหนอะคะ
ก็จำไม่ได้ พอดีเลยจำไม่ได้
อืม
อืม
วันนี้จะไปไหนคะ
อันนี้จะไปเล่นเซิร์ฟ
เออไหนดูชุดสิพร้อม พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
<laughs> วันนี้ไม่มีคนนะคะ คนน้อยนะ อันนี้ก็คือบริเวณสวนสาธารณะนะคะ ก็คือตรงเทศบาลขามทะเลสอนะจ๊ะ นี่
สรุปใส่ได้ยังเนี่ยป๊าป๊า
โอ้ ชุดพร้อมนะคะ ใส่อะไรบ้างเนี่ย หืม ใส่อะไรบ้างจ๊ะ ใส่หมวก safety เหรอคะ อืม ป้องกันอะไรอ่ะลูก
ป้องกันล้ม
ป้องกันล้ม <laughs> กันล้มไม่ได้นะ มันกันเจ็บนะ <laughs> โอ้ อะไรอีกเนี่ย ปอกแขน ปอกเข่า ใส่ให้ครบนะจ๊ะ
จริงๆล้มมันก็ไม่เจ็บนะ มันพื้นแบบเนี้ย
ไม่ไม่ใส่เลยค่ะ ป้องกันกระแทกด้วย ไม่ใช่แค่ป้องกันเป็นแผลอย่างเดียว เขาก็จะมีรูปบอกนะคะ ว่าใส่ตรงไหนเนาะ เข่าซ้าย เข่าขวา แขนซ้าย แขนขวาประมาณนี้นะ
เดินเหรอ
พร้อมยังคะ นักกีฬาเซิร์ฟ
ว้าย
เล่นเซิร์ฟอยู่ที่อ่างหนองคูนะคะ ทุกคน อ่ะเร็วไปจวด จวด ไม่มีคนเลยจ้า ถ่ายมาหาแม่หน่อยค่ะ วู้ วู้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  โอ้โห โอ้โห ท่าเธอ เลี้ยวค่ะ ท่าไม่เท่าไรค่ะ ท่ายากไม่เท่าไร ฮอปเยอะ จวดไหมจ๊ะ จวดไหม โอ้โห มีท่ายากด้วย ท่ายาก
ท่ายากอะไรเล่า
<laughs> อ๋อ ง่ายจะตายเลยเหรอ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพจ Home Hom Miracle และฝากกดติดตามช่อง YouTube Home Hom Channel ด้วยนะจ๊ะ